สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอ mini project online หัวข้อเรื่อง ความเหมาะสมของอัตราการเต้นของหัวใจ สมาชิกในกลุ่ม 1. เด็กหญิงบุญญาพร นนทวงศ์ ชั้นม.2/10 เลขที่ 21 2. เด็กหญิงพรพันธ์ ชแล่มชาติ ชั้นม.2/10 เลขที่ 23 3. เด็กหญิง Phimlaphat_x พลสาร ชั้นม.2/10 เลขที่ 26 4. เด็กหญิงอลิสา สุภาศรี ชั้นม.2/10 เลขที่ 34 ค่ะ 1. ปัญหาที่ต้องการแก้ไข หัวใจเต้นปกติเป็นอย่างไร หัวใจปกติจะเต้นอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเร็วที่เปลี่ยนไปตามกิจกรรมของร่างกาย โดยในขณะพัก หัวใจจะเต้นประมาณ 60-100 ครั้งต่อนาที ในขณะเดินหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาที และมากกว่า 120 ครั้งต่อนาทีในขณะวิ่ง อย่างไรก็ตาม นักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ อาจมีชีพจรในขณะพักระหว่าง 50-60 ครั้งต่อนาที ปัญหาคือ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เราจะออกกำลังกายเหมาะสมกับอัตราการเต้นของหัวใจเราหรือไม่ ถ้าเรายังไม่ได้คำนวณ 2. วัตถุประสงค์ 1. การควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกาย 2. เพื่อให้รู้ว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราปกติหรือไม่ 3. เพื่อให้เราทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับอัตราการเต้นของหัวใจไม่หนักหรือเบาเกินไป 3. ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ภาวะหัวใจเต้นผิดปกติที่พบมากที่สุด คือ หัวใจห้องบนเต้นผิดจังหวะ ชนิดที่เรียกว่า Atrial Fibrillation ผู้ป่วยมีโอกาสเกิดอัมพาตได้สูง 10-15% ต่อปี เนื่องจากลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในหัวใจ จากการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หลุดลอยออกไปอุดหลอดเลือดสมอง เกิดภาวะหัวใจอ่อนกำลัง อันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่สูงขึ้น เมื่อพบร่วมกับโรคเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน จึงเห็นได้ว่าในระยะยาวเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อน 4. พิจารณาข้อมูลเข้า การประมวลผล ข้อมูลออกของโปรแกรม ข้อมูลเข้าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ การประมวลผลจะนำอัตราการเต้นของหัวใจที่ได้มาเทียบกับอัตราการเต้นของหัวใจที่ดี เพื่อหาว่าอัตราการเต้นของหัวใจปกติหรือไม่ ข้อมูลออกจะเป็นการแสดงค่าของอัตราการเต้นของหัวใจว่าอยู่ในระดับไหน 5. ออกแบบผังงาน อัตราการเต้นของหัวใจเพศชายในช่วงอายุ 18-25 ปี เราจะใช้แบบ if else if 6. โปรแกรม โค้ดและผลการทำงานของโปรแกรม เมื่อเราใส่ค่าอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วกดรันดู ผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ